สำหรับช่วง Hot Battle วันนี้นะคะ เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องประเด็น Pokemon Go ที่หลายๆคนมองว่ากลายเป็นปัญหาสังคม แต่ว่ามันเป็นปัญหาสังคมแบบนั้นจริงๆ หรือไม่ เดี๋ยววันนี้มาพูดคุยกันกับช่วง Hot Battle ค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะว่า Pokemon Go เป็นเกมที่หลายๆคนให้ความสนใจไม่ใช่แค่ไทยนะ แต่ทั่วโลกเลย
อืม ถูกต้อง
มันก็เลยเกิดการจับตามองแล้วก็เกิดการตั้งคำถามขึ้นมากมายเลยพี่พัก
ใช่แล้วครับก็คือเอาจริงตอนที่แบบว่ามันเริ่มเปิดในในต่างประเทศใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็จะมีข่าวทั้งแบบโหคนเล่นไม่รู้แล้วเอ้ยดูเวลาบ้างขับรถไปก็เล่นไปบางคนเล่นถึงดึกดื่นก็มีเรื่องของข่าวร้ายเช่นแบบโหมีการแบบมีการยิงกันเขาไปเดินเล่นกันในที่กลางคืนแบบไปบุกรุกพื้นที่ส่วนตัวอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับ
คือบุกรุก อืม ค่ะ คือจริงๆเก่งมองว่าข่าวทุกอย่างแหละมันมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียทุกๆอย่างไม่ใช่แค่เกม Pokemon Go นะ
อืม
เกมทุกๆเกมรวมถึงเรื่องทุกๆเรื่องมันก็มีข้อดีแล้วก็ข้อเสียในตัวของมันเอง
ใช่ครับ
ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดเป็นภาษาเด็กอักษรเนี่ยเขาจะเคยบอกว่า งานหรือว่าผลงานอะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดขึ้นมาแล้วอ่ะ มันไม่ใช่เอ่อมันไม่ใช่ความดูแลของเจ้าของผลงานแล้วมันอยู่ที่คนที่หยิบไปใช้หรือว่าคนที่มองผลงานนั้นมากกว่าจะเป็นคนตีความเพราะฉะนั้นคนที่เป็นคนเล่นเกมเนี่ย ก็ต้องมีการตีความของตัวเองด้วยทำอย่างไรให้เล่นแล้วปลอดภัยให้เล่นแล้วไม่เกิดเหตุการณ์แบบที่เป็นข่าวร้ายเกิดขึ้นนะคะ
แบบที่เคยเกิดมาใช่ไหมครับเพราะว่าถ้ามองจริงๆแล้วเนี่ยรูปแบบของการเล่น Pokemon Go เนี่ยคือพอออกมาเป็นเกม
อืม
สื่อแล้วก็ ผู้ใหญ่ในบ้านเราก็จะมองเห็นว่าเฮ้ยมันเป็นเกม แล้วก็จะมองเหมือนกับตีความไปว่าเฮ้ยเกมก็คือเรื่องไม่ดี
ค่ะ คือเขามีการโยงแบบอัตโนมัติเลยอะ
อืม
เกมทำให้เด็กเสียคนอะไรเงี้ยนะ
ใช่ไหม ถูกต้องอะไรมาครับก็คือถ้าเกิดเรามองภาพรวมเช่นแบบเอ๊ะไม่ควรจะเล่น Pokemon Go ระหว่างที่เดินไปเดินมาหรือว่าตามสถานที่ต่างๆที่มันดูไม่ถูกกาลเทศะใช่ไหมครับอย่างเช่นแบบโอ้ก็พูดถึงเรื่องของในมหาลัยท้องถนนรถไฟฟ้าวัดวาอารามซึ่งถ้าเรามองไปอีกมุมหนึ่งเช่นลองเปลี่ยน
อืม
Pokemon Go เป็น ไลน์ Facebook เกมอื่นๆที่มีอยู่ตอนนี้
อ๋อเราเราก็เดินเล่นกันทั่วๆไปเนาะ
ใช่คนก็เดินแชท Facebook กันหรือว่าแชทไลน์ก็เดินอยู่บนฟุตบาทก็เดินแชทกันไปได้บนรถไฟฟ้าก็มีการเล่นเกมพวกทั่วๆไปเออใช่ไหม
อืม อืม
เกมเยอะแยะมากมายถูกไหมครับ
ใช่ใช่
พวก Candy Crush Cookie Run ก็เล่นกันอยู่อยู่แล้วใช่ไหมหรือว่าเด็กๆที่ไปวัด
อืม
ก็
ระหว่างรอพ่อแม่
รอพ่อแม่เข้าโบสถ์ไปกรวดน้ำเด็กๆก็นั่งเล่นมือถือเล่นอะไรกันไปคือเป็นเรื่องที่มีอยู่แล้วในปัจจุบันน่ะ
คือเก่งมองว่าหลายๆคนเนี่ยเขายังไม่เข้าใจรูปแบบของ Pokemon Go เท่าไหร่ คือถ้าเกิดใครที่เคยเล่น Ingress มาก่อนหน้านี้จะเข้าใจว่ามันเหมือนกันเลย มันคือเหมือนเดิม
อืม
แล้วเกมเขาก็มีกฎกติกาข้อบังคับมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะคะว่าทำอย่างไรเพื่อความปลอดภัย อย่างเช่นถ้าเราใช้ความเร็วเกินจากที่กำหนด เขาก็จะขึ้นมาเตือนเราว่าตอนนี้คุณเคลื่อนที่เร็วมาก คือคุณเป็นผู้โดยสารใช่ไหม
อืม ใช่เหมือนกับว่าจะห้ามว่าถ้าคุณขับรถอยู่
ถ้าขับรถอยู่ห้ามเล่น
หรือ อยู่บนยานพาหนะสักอย่างเนี่ยมันก็สุ่มเสี่ยงที่แบบอาจจะมีปัญหาหรือมีอุบัติเหตุได้
ใช่นะคะรวมถึงอย่างสถานที่ต่างๆที่เป็นโปเกสต็อปหรือโปเกยิมเนี่ย
นะครับ อืม
ตอนที่ตั้งแต่ Ingress มันคือใช้ฐานข้อมูลเดียวกัน เขาก็บอกอยู่แล้วว่าต้องเป็นสถานที่ที่เป็นสาธารณะ
อ่าเปิดโลกให้เข้าไปได้ใช่ไหมครับ
นะเป็นแลนด์มาร์คต่างๆ ถูกต้องการที่คุณไปถ่ายของอะไรที่อยู่ในบ้านคนอื่นมาเนี่ยมันผิดตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ซึ่งเขาก็มีการแจ้งเตือนอยู่แล้ว
ใช่ครับก็คือพยายามจะบอกว่า
นะคะ
เอ่อเวลาเปิดเข้ามาเล่นเกม Pokemon Go ก็จะมีข้อความขึ้นมาเตือนถึงแม้เป็นภาษาอังกฤษก็ตามนะครับแต่ว่าก็เฮ้ยมันก็มีการเตือนแหละว่า
อืม ค่ะ
อย่า trespassing หรือว่าการเดินเข้ามาในพื้นที่อื่นๆรุกล้ำพื้นที่ส่วนบุคคลอะไรพวกนี้ก็มีการเตือนอยู่แล้วครับหรือว่าเอ่อเวลาเล่นก็ให้
ใช่
สังเกตรอบๆตัวด้วยว่าเกิดอะไรขึ้นอยู่ตรงไหนของ บ้านเราอยู่ไหนของโลกไม่ใช่แบบเดินไปแล้วแบบเป็นที่เปลี่ยวอะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่ นะคะคือจริงๆแล้วเนี่ยตัวเกมเขาก็ทำออกมาค่อนข้างจะมีคำเตือนครบรวมถึงเรื่องของการกำหนดอายุในผู้เล่นด้วย
อืม
แต่การที่ผู้เล่นเนี่ยมีการฝ่าฝืนแล้วจะไปโทษว่าเอ้ยเกมมันทำให้เด็กเสียคนเกมมันทำให้เกิดอุบัติเหตุเกมมันทำให้คนเอ่อขับรถชน คือเอาจริงๆเกมมันก็บอกอยู่แล้วว่าห้ามเล่นระหว่างขับรถแต่การที่คุณตัดสินใจที่จะทำแบบนั้นไปแล้วแล้วเกิดอุบัติเหตุเนี่ยถามว่ามันควรโทษคนหรือโทษเกมอะคะ
มันก็เหมือนกับเป็นความรับผิดชอบของของใครของมันเป็นเหมือนกับเป็นจิตสำนึกส่วนตัวว่าเฮ้ยตอนนี้ควรหรือไม่ควรจะทำสิ่งนั้นๆ
อ๋อ ทีนี้ลองมองในภาพกว้างออกมาอีกนิดหนึ่งนะคะเมื่อก่อนเนี่ยผู้ใหญ่จะบอกว่าเด็กดูการ์ตูนแล้วเด็กจะโง่
อืม
หรือเด็กดูละครน้ำเน่าแล้วแบบโอ๊ยเดี๋ยวเด็กไม่พัฒนาการไม่ดีนู่นนี่นั่นเหมือนกันแต่เดี๋ยวนี้มันไม่มีคำพูดพวกนั้นแล้วนะพี่พัฒน์
อ้าวเหรอแล้วเป็นไงต่อแล้วอ่ะ
เก่งว่าส่วนหนึ่งมันอาจจะเป็นเพราะว่าเราเข้าใจทีวีมากขึ้น
อืม
คือทีวีเนี่ยพอมันเข้าถึงทุกคนแล้วอ่ะเรามีวิธีการจัดการกับมันเช่นการจัดเรตติ้งรายการ
อ่าใช่
การเลือกช่วงเวลาในการนำเสนอ
อืม
นะคะแต่ว่ากับเกมอ่ะผู้ใหญ่หลายๆคนยังไม่เข้าใจผู้ใหญ่ที่เป็นคนควบคุมยังไม่เข้าใจว่าจะควบคุมมันยังไงก็เลยกลายเป็นว่ามองมันในแง่ลบหรือเปล่า
คือก็ต้องมองว่าแทนที่จะพอเป็นเกมเข้ามาหรือเป็นเรื่องที่แบบว่าเป็นประเด็นขึ้นมาแล้วก็มีข่าวต่างๆออกมาโอ้โหดูเป็นแง่ร้ายมากมายก็ ปรากฏว่าต้องเฮ้ยงั้นต้องหยุดแล้วต้องแบนเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาขึ้นมานะครับต้องบอกว่าอันนี้คือถือว่าการมาของ
ค่ะ
Pokemon Go เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ
อืม
เพราะว่าหนึ่งทำให้สังคมตื่นตื่นตัวอยากให้รู้ตื่นตัวมากกว่าตื่นตระหนก
อืม ค่ะ
ถ้าตระหนกปุ๊บก็จะกลายเป็นว่าโหก็ต้องป้องกันหาวิธีการแบบปิดมันแบนมันเล่นไม่ได้จะได้ไม่เจอปัญหา
อืม ค่ะ
แต่ต้องบอกว่านี่เป็นแค่เกมแรก
อ่ะที่มันกระแสแรงขนาดนี้นะ
มันใช่เดี๋ยวมันจะมีอะไรที่คล้ายแบบนี้ตามออกมาอีกมากมายนะครับคือถ้าเกิดว่าเราปรับตัวกับเกมแรกไม่ได้พอเกมสองเกมสามเกมสี่มากลายเป็นว่า
ค่ะ
ก็ต้องมาโห
ตื่นตระหนกทุกเกม
โหตกใจต้องแบนต้องห้ามเล่นต้องหยุดต้องปิด
สุดท้ายเด็กไทยห้ามเล่นเกม
เอออะไรมานั้นหรือเปล่า
เหรอ
แทนที่เด็กจะได้รู้จักเรียนรู้ไปกับเทคโนโลยีว่ามันมีอะไรที่แบบเป็นสิ่งที่พัฒนาหรือสิ่งใหม่เข้ามาในชีวิตนะครับ
อ่าอย่างในเกมนี้ก็จะมีเรื่องของ เอ อาร์ ด้วย Augmented Reality อะไรแบบนี้นะคะ
อืม ใช่พวก location base อะไรที่ต่างๆอะไรเงี้ย
อืม
ก็เหมือนกับช่วงแรกที่ ก่อนที่เกมจะเข้ามาในไทย ทางทททก็เหมือนกับว่ายินดีที่จะแบบว่าให้เกมแบบนี้เข้ามา
ค่ะ
เพราะว่าให้คนไปท่องเที่ยว
อ่ากระตุ้นการท่องเที่ยว
เหมือนกับว่าเออเฮ้ยมันมีโปเกสต็อปตรงนั้นตรงนี้ สามารถจะเดินทางไปเที่ยวไปเล่นเกมตามสถานที่ท่องเที่ยวตามจังหวัดต่างๆได้ใช่ไหมฮะ
ซึ่งจริงๆ ญี่ปุ่นเขาก็ใช้นโยบายประมาณนี้เหมือนกันในการฟื้นฟูสถานที่ที่เกิดภัยพิบัติเหมือนกันนะคะ
อืม อ่าใช่ใช่เห็นประกาศออกมาแล้วด้วยว่าในบางจังหวัดจะมีกิจกรรมพิเศษสำหรับคนที่เล่นเกม
เออ
Pokemon Go โดยเฉพาะ
ใช่ คือเก่งมองอย่างนี้ค่ะว่าแม้หลายๆคนหลายๆสื่อจะนำเสนอในส่วนที่เป็นแง่ร้ายนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเราดูจริงๆแล้วมันก็มีการที่เราจะสามารถเอาสิ่งนี้ไปใช้ต่อยอด อย่างเช่นเรื่องของการท่องเที่ยวอย่างที่บอกไป แล้วก็การตลาดหลายๆร้านค้าก็เริ่มทำการตลาดเกี่ยวกับ Pokemon Go แล้วเหมือนกันนะ
ใช่ถูกต้องครับแล้วก็มีการติดเขาเรียกว่าอะไรนะโรโมดูใช่ไหมที่แบบว่าติดเข้าไปกับตามโปเกสต็อปต่างๆแล้วก็จะมีการล่อ
อืม
Pokemon เข้ามา
ค่ะ
ซึ่งพอมีการล่อ Pokemon เข้ามาเนี่ยคนก็สนใจที่จะไปเล่นกัน
อ่า คนก็ไปทานอาหารที่ร้านนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะ
แล้วก็โอ้โหคือเข้าไปเลยประมาณว่าถ้าเกิดไปถึงตรงนี้หน้าห้างแล้วข้างนอกมันร้อนมันแดดอะเล่นไม่ได้แต่ข้างในก็ยังพอเล่นได้อยู่
อืม อืม
ก็ไปหาที่นั่งกันก็เออเดินกับมีคนเดินในห้างก็ไปซื้อของซื้อของกันอะไรประมาณนี้
ค่ะ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยมันยังมีการที่สีไหนครองโปเกยิมในร้านฉัน ฉันลดให้เลยกี่เปอร์เซ็นต์ก็ว่าไป มันก็เป็นแรงจูงใจอีกอย่างหนึ่งเหมือนกัน
อ่า ใช่แล้วครับอันนี้ก็เรียกว่ามันเป็นเรื่องของอันนี้คือด้านอีกด้านหนึ่งที่
นะคะ อืม
สื่อจะไม่นำเสนอกันส่วนใหญ่ประมาณว่าก็มองเรื่องของหูมันอันตรายนะมีการแชร์ตำแหน่งหรือเปล่าแบบข้อมูลมันไม่ใช่ไม่ถูกต้องร้อยเปอร์เซ็นต์แบบนั้นนะ
คือจริงๆเนี่ยเรื่องของการแชร์ตำแหน่งหรือว่าอะไรต่างๆ ให้ลองคิดว่าสื่อโซเชียลทุกวันนี้มันมีอยู่แล้ว อย่างเช่นเวลาเราเช็คอิน
มันหนักกว่าด้วยเออมันหนักกว่าด้วย
เช็คอินบน Facebook หรือว่าโอ๊ยเราไปถ่ายรูปในบ้านเรา แล้วก็ลง ไอ จี แล้วก็โพสต์นู่นนี่นั่น มันเหมือนกันละค่ะ คือของทุกอย่างเนี่ยมันเป็นแค่เครื่องมือมันขึ้นอยู่กับการใช้งานของเรา แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กๆเนี่ยจริงๆอยากให้คุณพ่อคุณแม่เปิดใจแล้วก็เล่นด้วย
อืม
เพราะว่าเมื่อไหร่ที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยตั้งแง่ว่ามันเป็นแง่ลบ แต่ในขณะเดียวกันเด็กอยากเล่น เด็กก็จะรู้สึกแล้วว่าถ้าเป็นเรื่องแบบนี้ฉันคุยกับพ่อแม่ไม่ได้
อ่าใช่
ไม่ใช่แค่เรื่องนี้นะคะ รวมถึงอาจจะเป็นเรื่องเพศด้วย
เรื่องอื่น
เรื่องอื่นๆด้วยในครอบครัวมันกลายเป็นเด็กไม่มาคุยกับพ่อแม่ แล้วเขาก็ไปคิดไปตัดสินใจด้วยตัวของเขาเอง หรือบางทีถามเพื่อนในวัยเดียวกัน มันอาจจะทำให้เรื่องเนี่ยกลายเป็นปัญหาขึ้นมา แล้วก็ใหญ่กว่าเดิม แทนที่คุณพ่อคุณแม่จะเข้าใจว่า เออ ในวัยของเขาอ่ะมันเป็นวัยที่เขาอยากเล่น ก็ควรจะปล่อยให้เขาได้ลองเล่น แต่ในขณะเดียวกันคุณพ่อคุณแม่ต้องทำความรู้จักกับเกม
ๆอืม
แล้วก็เล่นไปกับเขา อาจจะกลายเป็นกิจกรรมครอบครัวอ่ะทุกวันอาทิตย์เรามีเวลาสองชั่วโมงไปจับ Pokemon ในสวนสาธารณะไปเดินออกกำลังกายด้วยกันก็เป็นได้
อ่าถูกต้อง อ่ะก็ไปเล่นกัน ใช่ไหม ถูกก็คือแบบให้เด็กเล่นบ้างไม่ใช่ห้ามเลย
อืม เก่งก็โดยส่วนตัวเนาะมองว่าเกมเนี่ยไม่ได้ผิดหรอก ทีวีสื่อหนังการ์ตูนก็ไม่ได้ผิด มันอยู่ที่คุณจะเอาไปใช้ยังไง มันมีทั้งแง่บวกแล้วก็แง่ลบในตัวของมันเองอยู่แล้ว ยังไงก็เลือกใช้ให้ถูกต้องแล้วกันนะคะ
ก็สรุปประเด็นของ Pokemon Go ไว้ประมาณนี้นะครับก็คือพยายามเล่นแต่ให้รู้จักเวลาแล้วก็กาลเทศะนะครับส่วนช่วงหน้า Cool Battle มาคุยกันต่อกับเรื่องของ Samsung Galaxy Note เจ็ด ครับ
เรื่องงาน บันเทิง เกมออนไลน์ เต็มที่กับทุกความต้องการ เน็ตบ้านมาเต็มต้อง เอ ไอ เอส Fiber เน็ตบ้านไฟเบอร์ออปติก ร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมแล้ววันนี้ในกรุงเทพและ ยี่สิบสาม จังหวัด เอ ไอ เอส Fiber